สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรม Titan Design กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรม Titan Design เป็นโปรแกรมออกแบบชิ้นส่วนของโครงสร้างทางเลือกนะครับ ออกแบบโครงสร้าง RC ด้วยวิธีกำลัง ออกแบบโครงสร้างเหล็กด้วยวิธีหน่วยแรงใช้งาน และก็มีการเขียนแผนงานอย่างง่ายนะครับ และก็มีเอกสาร QC Checklist และก็สัญญาก่อสร้างนะครับ วันนี้จะมาพบกับการออกแบบบันไดนะครับผม ซึ่งเป็นบันได2ทางนะครับ ผมจะมาแนะนำในการใช้งานของโปรแกรม Titan Design นะครับ รวมถึงก็ผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมของเหล็กเสริมเพิ่มเติมลงไปของงานออกแบบบันไดนะครับ จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ กลับมาหน้าชีตออกแบบนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เข้ามาที่ main menu นะครับ คลิกที่ main menu นะครับ เข้ามาเลือกที่ RC Stair ตรงนี้นะครับ ก็มาเลือกที่ออกแบบบันได2ทางนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็มากรอกค่าในช่องของตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ ในช่องนี้ description ผมจะเขียนรายละเอียดเป็นบันไดชั้น1นะครับผม ต่อมาก็มาใส่ชื่อบันไดนะครับ ในที่นี้ผมใส่ไป ST1 นะครับ แล้วก็ใส่ live load ผมใส่ไป 250 SDL นะครับ โหลดเพิ่มเติมนะครับ ผมปูกระเบื้องเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะใส่โหลดเพิ่มเติมไปที่ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็มาเลือกความหนาของบันไดนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะให้ขอเลือกไว้ที่ 12 ก็แล้วกันนะครับผม เป็น 12 ซึ่งทางโปรแกรมได้คำนวณให้เบื้องต้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดการแอ่นตัวนะครับผม ก็อยู่ที่ 0.119 นะครับ ผมก็จะใช้บันไดหนา 12 เซนนะครับ ต่อไปนะครับก็มาเลือก covering นะครับผม ในที่นี้ผมให้เป็น 2 เซนนะครับ ต่อไปก็มากรอกค่า load combination นะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่ไป 1.4 DL บวก 1.7 LL นะครับ ต่อมานะครับผมก็มาป้อนความยาวของชานพักนะครับ ในที่นี้ผมจะป้อนไปที่ 1.2 เมตรนะครับ และก็มากับ ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับ เข้ามานิดนึงนะครับผม มาป้อนค่าโหลด elevation นะครับ ในค่า elevation ชั้นบนของบันไดนะครับ ซึ่งเป็นชั้นนี้นะครับ ก็ผมป้อนไปที่ 3.7 เมตรนะครับ แล้วก็เป็น elevation ของชั้นล่างนะครับ ผมป้อนไปที่ 50 เซนนะครับ แล้วก็ช่วงของบันไดยาว 2 เมตรนะครับ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณความสูงของชั้นให้ครับ เป็น3เมตร20นะครับผม แล้วก็มาป้อนจำนวนชั้นที่นี่นะครับ ก็คือชั้นจะเป็นชั้นระหว่างชั้น 1 ถึงชั้นพักนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็มาป้อน เลือก diameter ของเหล็กเมนนะครับ ซึ่งโปรแกรมได้คำนวณมาไว้ที่ 8.92 ตารางเซนติเมตรต่อเมตรนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นเหล็ก 9 แล้วก็ระยะแอดผมจะใส่เข้าไปที่ประมาณ 12 ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวขอเป็นสัก 10 จะนิดน้อย 7.5 ยังไม่ได้ น่าจะเป็น 5 เซนนะครับ ก็ เอาสัก 7 เซนนะครับผม ก็ขอเป็น7 เซนแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็มาใส่ เหล็กเสริมกันร้าวนะครับ ก็ในที่นี้ผม จะใส่ไปที่ 20 เซนก็แล้วกันครับ ก็ผ่านพอดีนะครับผม ซึ่ง ในรายละเอียด ของในการเสริมเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมขอ ขยายมาตรงนี้นิดนึง ในการเสริมเหล็กนะครับ ผม ทำการ เพิ่ม ในการเสริมเหล็ก เนื่องจากในการรับโมเมนต์ลบของในส่วนของช่วง support นะครับ ตรงนี้นะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ ซึ่ง รายละเอียดของบันไดที่ผ่านมานะครับ เป็นบันไดที่มีชานพักด้านบน แล้วก็ บันไดที่มีชานพักด้านล่าง แล้วก็บันไดที่ไม่มีชานพัก ผมก็จะเสริมเข้ามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปดูให้นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดในรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ ผมได้เพิ่มรายละเอียดในการเสริมเหล็ก เนื่องจากเป็นเหล็กเสริม เนื่องจากแรงแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งผมจะ เขียนตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าเรากด yes นะครับ ก็คือเราจะเสริมเหล็ก ผมก็จะเขียนรายละเอียดตรงนี้เข้ามาให้นะครับ ว่าเป็นเหล็กเสริมรับ แรงแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ผมก็จะเขียนในรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นเหล็กเส้นสีแดงนะครับ ผมเข้ามาให้นะครับ ซึ่งเป็นเหล็ก รับ โมเมนต์ลบ ชั้นบนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หากว่าไม่ต้องการใช้นะครับ ก็สามารถกด no ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการลบตรงนี้ออกให้นะครับ สมมุติว่าผม เลือก เป็นไม่มี เหล็กเสริมรับแรงแผ่นดินไหวนะครับ ผมก็จะทำการเซฟและบันทึกค่าไว้ได้เลยนะครับ ก็จะเซฟเป็น st1 ครับ เซฟบันทึกค่าหากว่ามีรายชื่อตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็โปรแกรมก็จะเตือนว่าจะเซฟทับหรือไม่นะครับ เซฟแทนที่หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเซฟแทนที่เข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับผมอาจจะ เพิ่มเติมในการ เขียนเหล็กรับแรงเนื่องจากแผ่นดินไหวนะครับ ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็จะทำการบันทึกค่าโดยเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเป็น st2 นะครับ st2 ลงไปนะครับผม แล้วก็เซฟบันทึกค่านะครับ ซึ่ง st2 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามี st2 อยู่แล้วก็โปรแกรมก็เช่นเคยก็จะถามว่าเซฟแทนที่หรือไม่นะครับ ผมก็จะทำการเซฟแทนที่นะครับ หากว่า กลับมาดู ข้อมูลในการเซฟนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็ หากเราจะเคลียร์นะครับ รายละเอียดตรงนี้ถ้าหากมันมีมากเกินไปนะครับ สามารถกดปุ่ม reset ตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่ม reset โปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการ reset ค่า ใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ โปรแกรมก็จะทำการ reset ค่าทั้งหมดยกเว้นในรายการที่1นะครับ ถ้ากดปุ่ม yes นะครับ ก็จะมีลบออกให้ทั้งหมด จะเหลือเพียงแค่1รายการตรงนี้ข้างบนนะครับ ทุกตารางเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ในการบันทึกค่านะครับ ถ้าอยากจะบันทึกใหม่ก็มากดบันทึกใหม่ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการบันทึกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้าออกแบบนะครับผม หากว่าเราต้องการตรงนี้เป็น ST2 นะครับ หากว่าเราจะเลือก ST1 มาทำการปริ้นเอกสารนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ เปิดเลือกและแก้ไขบันไดนะครับ เลือกเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ ST1 นะครับ แล้วก็กดปุ่มเลือกนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเอาค่าต่างๆ ที่เป็นช่องตัวเลขสีน้ำเงินนะครับ ที่อยู่ในตารางนี้นะครับ มาป้อนให้อัตโนมัตินะครับ มาป้อนให้ในค่าตรงนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้มันจะไม่มีเหล็กต้านทานแรงแผ่นดินไหวนะครับ ก็สามารถที่จะปริ้น PDF ได้นะครับ นี่นะครับ ผมจะ สร้างให้เลือก Directory แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ที่จะเซฟทับ อันนี้ทีนี้ผมขอเซฟทับใน test PDF 1 ไปเลยนะครับ หลังจากที่เซฟเข้าไปแล้วครับ เราจะมาดูรายละเอียดนะครับว่า หน้าตาเอกสารในการพิมพ์แล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับหน้าเอกสาร ก็จะออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่ชื่อผู้ใช้งานเข้าไปให้ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับรายละเอียดในการคำนวณก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับ ก็จะมีอยู่2หน้านะครับสำหรับในการออกแบบบันได2ทางนะครับ ย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะครับ ในการ ผมได้ทำปุ่ม เพิ่มเหล็กเสริม รับแรงแผ่นดินไหวเข้าไปนะครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับ ของ ถ้าเปิดเข้ามา นี่นะครับ ปุ๊บก็จะ สมมุติอันนี้เป็นบันได นี่นะครับเลือกเข้ามาเป็นบันได โดยที่ไม่มีชันพักนะครับ ผมก็จะใส่ในคลิปที่แล้วก็ จะไม่มีตัว เหล็กเสริมรับโมเมนต์ลบข้างบนที่เป็น support นะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ให้เข้าไปเพิ่มให้นะครับผม ถ้าหากว่าอยากจะใส่ เหล็กเสริมรับแรงแผ่นดินไหวก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่นะครับกดเข้าไปปุ๊บโปรแกรมก็จะทำการป้อนตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กเสริมรับแรงแผ่นดินไหวเข้าไปให้นะครับ ตรงกลางช่วงกลางนะครับ พร้อมกับระยะ add นะครับผม เช่นเดียวกันนะครับ ก็ เหล็ก ที่เป็นนี่นะครับ ชันพักอยู่ด้านบนเพิ่มเข้ามาให้นะครับ ตรงนี้ครับเหล็กถ้าไม่ต้องการก็กดลบออกนะครับ กดถ้าต้องการก็กดเสริมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ชั้นล่างก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับชั้นล่างก็เช่นกันนะครับ ถ้าต้องการปุ๊บก็กดไปได้นะครับ ก็จะมีเหล็กเส้นสีแดงนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ลบออก เส้นสีแดงก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับในการ ออกแบบ บันได2ทางนะครับ รวมถึงในการเพิ่มเติม เหล็กเสริมรับแรงแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็เหล็กเสริมรับโมเมนต์ลบที่ support ของบันไดนะครับผม สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรุ่นทดลองใช้นะครับ ผมจะมีลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าท้ายคลิปก็จะมีนะครับช่องทางในการติดต่อไว้ให้นะครับ ส่วนผู้ที่จะสนับสนุนนะครับผมก็อยากได้ ใช้เวอร์ชันเต็มนะครับ ก็สามารถที่จะสนับสนุนกันได้นะครับ ก็จะมี คลิปลิงก์ด้านล่างนะครับที่ใส่ไว้ให้นะครับ แล้วก็ รวมถึงท้ายคลิปก็จะมีบอกในการติดต่อช่องติดต่อในการสื่อสารกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปก็เดี๋ยว มารอลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะทำรายการคำนวณอะไรอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ